สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองปรับกราฟิกนะ เออเดี๋ยวเสียงขึ้นกัน เออ กราฟิกเป็น เอช ดี เอช ดี ไหม เอช ดี อาร์ ไหม Ultra เอช ดี อาร์ อย่างนี้เลยเหรอ มันจะได้ไหมมาดูนะ หรือว่าตัวนี้อะไรคือเหรอโอ้ไม่ได้ไม่ได้ Ultra นะสูงสุดแล้วนะ Ultra เอช ดี อาร์ นะผมลองดู iPhone สิบสาม นะ ใช้มากี่ปีแล้ววะเนี่ย นี่สิบห้ามาสองปีนะใช้มาสองปีมาดูไหวไหมนะ ไหวไหมไหวไหมไป อันนี้คือเล่นไปด้วยอัดไปด้วยนะ เล่นไปด้วยอัดไปด้วยไป อืมสีสันสดใสสวยงาม แต่ดูมันจะแหลกนะ <laughs> โอ้สีสันสวยสวยจริงสวยจริง โอ้อยู่ได้ไม่ได้หรอกแหลกเหลือเกินอ่ะ โอ้ โหแต่สีสวยมากนะเอาจริง เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย นี่หล่อหล่อเหลือเกิน โอ้แต่สวยจริงนะ แต่ว่าดูแล้วแหลกๆหน่วงๆแหลกๆหน่วงๆ เดี๋ยวไปดูว่าเล่นจริงเป็นไง เกมที่แล้วเนี่ยผมปรับเป็นอะไรนะสมดุลใช่ไหม เออสมดุล มันจะมีไหลลื่นแล้วก็มาสมดุลลองปรับสมดุลดูเล่นได้นะ เล่นได้สบายเลย โอ้ช้าช้าเหลือเกิน โอ้ เอ้ยตัวนั้นมันไปได้ไงวะน่ะ โอ้มีตัวข้างบนนะดิ โอ้มีตัวมาใหม่ด้วย อู้แหลก มีตัวข้างบนด้วยนะ ยืนยิงนานอย่ายืนยิงนานตรงบนมีตรงบน มี มีสาม เฮ้ยมีตัวมา อู้แหลกจริง ขอต้องปรับอ่ะต้องปรับกลับไปก่อน ว่าเล่นยากนะ เดี๋ยวมาซ่อนตัวก่อนซ่อนตัวก่อน ตอนนี้มันปรับได้ไหมเนี่ย ผมลองเป็นอ่า เฮ้ยไหนอะ มันปรับไม่ได้แล้วอะดิ โอ้ต้องเป็นหน้าล็อบบี้นะโอเคต้องทนเล่นไปก่อนครับ เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เอาคิวไปก่อนแล้วกัน ยังเหลืออีกหนึ่งคนอยู่นะ ยังไง โอ้ แม่งเขาหัวเจ็บ โอ้เจ็บ ต้องไปเอาไปเกิดนะจริงๆ ไปไหนวะ เอาไปเกิดไหมเอาไปเกิด โอ้ย โอ้มันยิงยากมันแหลกอะ ทั้งแหลกทั้งกระจอกนะ อืมเซ็ง โอ้มีเงาด้วย เฮ้ยมันดีเว้ยมีเงา บ่ได้ไปเกิดเลยดิตายแล้วตายเลยดินี่ โอ้โห ถ้ายังลองเก็บ airdrop อู้แต่กราฟิกสวยจริงครับ โอ้ต้องหาของแพงๆมาเล่นไหมเนี่ยเฮ้ย จะยิงกูทำไมวะ นี่ เออเออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออห่วยแม่นแต่ว่าหมอนี่ มาแล้วมาแล้ว หามุมเล่นใหม่ เสียเปรียบ โอ้แล้วกูไปหยิบอะไรมาเนี่ย โอ้ย มาคลานใส่มือ เจ็บปะนะ นี่ เอาหมอนี่เสียไปใส่ปะ เฮ้ย อ๋อนี่ไงเพื่อนนี่เนี่ย เจ็บ อืม ไปหยิบเอาของใครมาวะ เพื่อนเขาอยู่ไหน ผมว่าไม่น่าอยู่แถวนี้แหละ ไปเอารถดีกว่า บอกได้คำเดียวว่าจะอ้วกนะลายตาแล้วมันเป็นบอกๆด้วยเนี่ย ผมว่าผมเติมน้ำเติมยาก่อน เออเออ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ไง ก็จะเติมยาซะหน่อย อืม โอ้เซล โอ้ ดีนะเขาไม่เก่งโอ้ เกือบบ่รอด มาแบบนี้ตายได้นะบอกตรง ดูเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เอาของมาหน่อยเนาะ ต้องเข้าวงไปก่อนนะ และก็ บอกไว้ก่อนว่าอย่าชนเด็ดขาด ตรงนี้น่าจะเล่นได้นะผมว่า เอาจริง โอ้ ตรงนี้มีไหมเนี่ย โอ้ยไงจะละ อุ้ย ไม่ไม่ไม่ โอ้ย คือมันแหลกได้ไง โอ้ตรงไหนวะ มีหลังปะ โอ้เกือบกู เจอละ โอ้สองตัว เฮ้ย เออเออ โอ้ย มึงมายิงกูทำไมวะเนี่ย โอ้ยงาน โอ้ยแหลก โอ้ยแหลก เอ้า โอ้ รักเพื่อนนะเมื่อกี้นะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ Ultra เอช ดี อาร์ สำหรับ iPhone สิบสาม นี่เล่นไม่ได้นะครับ มันแหลกนะครับ ภาพสวยก็จริงนะครับ แต่ว่า
Victory belongs to us.
เนี่ย หน้ามันบอกๆนิดนึงนะครับ บอกๆ ภาพวิวภาพอะไรสวยมากนะครับ แต่ว่าภาพคนบอกๆแล้วก็มันค่อนข้างแหลก มันหน่วงด้วยนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นตัวอะไรนะ เอช ดี อาร์ เฉยๆแล้วกันนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะ โอ้ทุเรศมากเลยผมเนี่ย